เอาละ <coughs> เอาละ ไอ้แจ็คมันบอกให้ไปซื้อคอม เฮ้ยไม่ใช่เก้าอี้คอม ก็ว่ามันแปลกๆนะเก้าอี้คอมแล้วฉันไปบอกมันว่าเก้าอี้คอม เออให้ไปซื้อที่ห้างด้วย ซื้อดีกว่าโอ้นี่ไงห้าง ห้างค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนั่นเนี่ย ใหญ่มากเลยห้างนี่ โอเคเข้าไปดีกว่าลาลาลา เอาล่ะแค่เราต้องหาแผนกเฟอร์นิเจอร์ โอ้สวัสดีครับคุณลูกค้า คุณสนใจเฟอร์นิเจอร์อะไรครับ เออพอมีเก้าอี้คอมไหมครับ ฮะอะไรคือเก้าอี้คอมครับ เก้าอี้คอมเหรอครับ อ๋อน่าจะเป็นพวก ที่พวกเฟอร์นิเจอร์ในการเล่นเกมสินะครับ มีพวกโซฟาเล่นเกมด้วย ขนาดโถขี้เล่นเกมยังมีเลยนะครับ ใจเย็นครับ บอกว่าโถส้วมก็ได้ครับ ช่องนี้ ช่องนี้มีคนดูน้อยแต่เด็กดูเยอะนะครับ โอ้ขอโทษครับมันคือโถส้วมที่เป็นที่คุณสามารถเล่นเกมไปด้วยเออโอเคครับตามผมมา อุ้ย อ้าว อุ้ย อุ้ย นี่แหละครับคือแผนก พวกเก้าอี้เกี่ยวกับเกมไงเนี้ย โอ้ ว้าว เก้าอี้เกมเอ้ยนั่นไงครับ ไหนครับ หลีกออกไปไกลๆครับ โอ้นี่ไงครับ ไหนครับไหนครับ ไม่ต้องมาดูครับเก้าอี้สีฟ้าครับ โอ้อันนั้นเหรอครับอ๋ออันนั้นเขาไม่ได้เรียก อันนั้นเขาไม่ได้เรียกว่าเออเก้าอี้คอมครับก็เรียกว่าเก้าอี้เกมเมอร์ อ๋อ ก็ว่าอยู่ งั้นผมขอ เก้าอี้อันหนึ่งครับ ทั้งหมดกี่บาทครับ โอ้ก็ราคา ประมาณกี่บาทนะขอนึกก่อน อันนี้ไม่ได้ลืมบทนะ นึกก่อนนึกก่อนพอดีว่าไม่ได้จดบทไว้นึกก่อนแป๊บหนึ่ง อ๋อผมนึกออกแล้วทั้งหมดสามร้อย เก้าสิบเก้าครับ เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ โอ้ตอนนี้อยู่ในช่วงลดราคาครับ จากสามร้อยเก้าสิบเก้าลดเหลือหนึ่ง ร้อยเก้าสิบเก้าครับ พูดถูกเหมือนกันนั้นครับเนี่ยโอเคครับผมขอหนึ่ง โอเคครับ เอาเงินไปครับ จึง จึงขอบคุณครับ โอเคผมไปอ่ะ วิ่ง กลับบ้านดีกว่าเว้ยเอื้อ เอารักกลับบ้านมาแล้วอืม อืมอืมอืมข้าวโพดที่มันอร่อยจริง เพื่อนฉันมาแล้ว เอ้าเพื่อน อ้าวเพื่อนมาแล้วเหรอฉันเนี่ยถึงกับวางข้าวโพดอะไรไหมอ่ะ เก้าอี้คอมนั้น เฮ้ยเพื่อนมันไม่ใช่เก้าอี้คอมนั้นนี่มันเก้าอี้เกมเมอร์ อ๋อใช่เดี๋ยวจะเอามาเล่นคอมน่ะ โอ้อย่างนี้นี่เอง โอเคเอามาสิ โอเคเอาไป อย่า เอี่ย อะไรวะเนี่ย อย่าฉันยังไม่ตาย ฉันก็ยังไม่ตายโอเคไป ไปคอมของฉันเดี๋ยวนี้ไอ้ไปเก้าอี้คอม โอเคเพื่อนขอบคุณมากเลยเพื่อน โอเคฉันไปจะฉันจะไปไหนก็ไปแล้วนะ จะไปไหนก็ไปจิ้วจิ้ว เอา ขอบคุณขึ้นหน่อยเลยเหรอ อืม เอ้ยขอบคุณมากเลยเพื่อนฉันจะไปดูบุญคุณแก เออขอบคุณแบบนี้ไม่ต้องขอบคุณดีกว่าโอเคไม่ต้องขอบคุณแล้วเพื่อนเอ้ย ขอบคุณเพื่อน ไม่เป็นไรฉันไปละวิ โอ้โหฉันได้คอมมาแล้วเฮ้ยไม่ใช่เก้าอี้คอม เดี๋ยวเก้าอี้คอมอีกอะ คือเก้าอี้เกมเมอร์มือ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  หวังว่าไอ้เกมเราจะพูดถูกว่ามันว่ามันเป็นเก้าอี้เกมเมอร์นะหวังว่าไอ้เกมมันคงบอกว่าแบบนั้นถ้าฉันไปเรียกเก้าอี้เกมเมอร์กับคนอื่นหวังว่ามันจะ ไม่บอกด่าฉันว่าบักปึกมันคือเก้าอี้คอม มันคือเก้าอี้คอม แต่ว่าน่าจะเป็นเก้าอี้เกมเมอร์อะ เอาละ นั่งดูช่อง ซี โฟร์ Kingdom เกมดีกว่า อ่าเปิดช่อง ซี โฟร์ อยู่ดีกว่า เอาเราหวังว่าบ้านหลังนี้จะไม่มีคนอยู่นะ เอาเฮ้ยมันขอนอนนี่นะ เฮ้ยช่อง ซี โฟร์ Kingdom สนุกมากเลย ซี โฟร์ Kingdom เกม อุ๊ยตายถึงเวลาขโมยแล้ว เฮ้ยแกจะทำอะไรอ่ะ เฮ้ยชิบหายแล้วกันเออ กดติดตามช่อง C four Kingdom หรือยัง กดติดตามแล้วช่องนั้นสนุกมาก โอเคแค่นั้นแหละนอนหลับต่อ เออ อู้นี่มันคอมนี่นะ เออรอนอนเฮ้ยดินดินเออนี่มันไม่ใช่คอมนี่มันทีวีเก่าๆขโมยโต๊ะว้าวนี่มันผลไม้เต็มไปหมดเลย ขโมยไปด้วยดีกว่า กดไลค์กดแชร์หรือยังกดแล้ว เอออย่างนั้นก็หลับต่อมันสบายหายห่วงแล้วถ้ากดไลค์กดแชร์แล้ว แต่ขออย่างเดียว ตื่นแล้วนะนะ อย่ากด dislike นะขอร้อง เออแล้วอย่า อย่าคอมเมนต์เสียเสียหายหายล่ะ เฮ้อ อย่าคอมเมนต์สิ่งที่ไม่ดีเข้าใจไหม โอเคขโมยไปให้หมดเลยแล้วกันนะ เอาล่ะไปดีกว่า วิ วิ อืม อืมเช้าต่อมา เฮ้ยเช้าแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยทำไมของหายไปหมดยกเว้นเก้าอี้ เกมเมอร์วะเนี่ย ต้องเป็นอาถรรพ์เก้าอี้แน่เลย ฉันเกลียดเก้าอี้อันนี้ อย่าเอาไปจะว่าฉัน อาถรรพ์เก้าอี้เกมเมอร์มันต้องเป็นของมือสองแน่ๆ แต่มันไปซื้อมาจากห้างนะไอ้ไอ้กีนอะ ไม่แต่มันมีอาถรรพ์ ฉันจะโทษไอ้กีนไม่ได้ต้องโทษห้างมันอาจจะเป็นของมีอาถรรพ์แล้วมาหลอกขายในราคาที่มันไม่ใช่มือสอง ต้องเป็นเพราะอาถรรพ์แน่ๆอาถรรพ์แน่ๆอาถรรพ์แน่นอนร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยฉันหลับต่อดีกว่า จบคลิป